ไอ้ตังเอามันไปทอดเอามันไปทอดตัง ตัง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในการเว็บนิกนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ใน Discord นะครับผมเป็นเกมใน Discord นะเป็นคล้ายๆ Uno นะครับผมชื่อเกมว่าอะไรตัง
เกมอุซบครับ
<laughs> ไปโอเคเริ่มกันเลยดีกว่ามา
ไม่แก้มุกให้กูหน่อยเหรอ
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้กูปล่อยผ่านนะ <laughs> กูไม่แก้อะไรทั้งนั้นแหละกูไป <laughs> มา
โอ้ไม่แก้ไม่แก้
ไอ้นี่ครับเราอยู่กัน3คนนะครับ มีใครบ้างมีใครบ้างแนะนำตัวดิมึงชื่ออะไรกัน
ตังครับ
แซลมอนนะครับ
มึงจะพูดพร้อมกันดิ
พี่จะตาย
บอก
โอ้
บอกให้แนะนำตัว
เอาเอาทีละคนเอาทีละคนแนะนำตัวแบบรายการเด็กอะ
สวัสดีครับหนูชื่อสตังครับ วันนี้ผมจะมาเล่นยูโน่ กับเพื่อน
เอาอีกคนนึงไงชื่ออะไรเอา
ครับชื่อแซลมอนครับ
ไอเซบอลแล้วไอเสกนั่นเองนะครับผมแล้วผมชื่อนิกนะครับ เราจะมาเล่นอูโน่กัน
เอ้กูลงสัก นะพี่
มาโอเค
ไม่ต้องเล่น
มา
อ่า
อ้าวมา
อ้าว
ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีตัง
นั่นน่ะสิ
เกมการกระชับมิตรดีไหม
เกมการ์ด
เอ้ย
ทำลายเพื่อน
<laughs> อ้าว ทำไรอ่ะมาดิ
ทำลายมิตรภาพไอ้
ไอ้ชะ อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวได้อยู่นะ นั่น
นี่ดูโปรไฟล์กู
นั่น
หอมจริง
นั่น
เอาคุณแย่เลยเหรอพี่
ๆโอ้มาดิ
กูต้องเล่นอะไรอยู่เนี่ย
มาดิมาดิมาดิมีหมด
เอาไปเก็บไว้ปะล่ะเก็บไว้ปะล่ะ
มีหมดทุกสี มีหมดทุกสี
ได้บ่ด่าได้บ่ด่าเก็บไว้ปะล่ะ
กูมี มีอยู่
กูได้บ่ด่า
ไง ไงมียังมาอยู่ ยังไง
กูได้บ่ด่าเกมเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอามา
พี่หลอกพี่หลอก
เอา
เอาไอ้ แม่งเปลี่ยนเป็นสีเปลี่ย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 นสี
เป็นสีเป็นสี
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีสีแดงสีแดง
ไปดิหอมจริง
อ้าว อ้าว อ้าว
เอา
จริง
หอมจริงๆ
เดี๋ยวเกมไวมาก
ไปเกมต่อเกมต่อเกมไวจัดอะเกมไวจัดอะบอกเลย
เอาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โอ้กูจะชนะกับเขาไหมเนี่ยเกมเนี่ย โอ้โห อ้าว เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
ขัดขวางความสุขกู
เปลี่ยนสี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 กูขัดใจไว้กูขัดใจ เดี๋ยวกูขัดใจ เอา
โอ้โหไอ้ทำได้
เอา
ไอ้นี่ทำได้
กูจะชนะกับเขาไม่ได้ ว้าวเฮ้ย เอาเฮ้ยว้าย
มาให้อย่าให้มันชนะอย่าให้หมานี่ชนะ
อ้าว อ้าวอ้าว ไอ้ เอ้ย อย่า
มันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีแดง
โดนไปกูโดนบวกไป ไอ้ควาย
แล้วเปลี่ยนเองไม่มีเองด้วยนะประเด็น
แม่ง เอามา
ไม่ให้ชนะ ไม่เอากลับไป
เอา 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 เอาไอ้ควาย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บหัวใจ
เอา กูจะชนะอยู่แล้วเว้ย
เอาไหม กูไม่รับคืนด้วย
แม่ง กลับไปกลับไป โดนกูบวกโดนกูบวก
สีแดง
โดนกูบวกโดนกูบวก
รับไม่ได้ รับไม่ได้
ทำไมว่าหมาชนะแล้วเป็นไรวะ
กูจะกินหมา
เอามาให้กูไม่ให้เอา
พร้อมกันไง
วันนี้กูต้องได้เด็กหมา
นะวิน
นั่น
นะ
นั่น วู้
เจอรี่กูไม่ใช่ละ
มึงแม่งไม่ให้หมาชนะบ้างวะ ไอเจอรี่ไม่ได้ละเดี๋ยวไอเจอรี่เนี่ย
ต่อจาก ต่อจากแดกหมากูจะแดกหนูต่อ
ไปตังเราแดกหนูกันเปล่า ไอหนูข้างบนอ่ะ
หนู หนูสักอย่าง
เออ
ไม่ให้เล่น
กูจะแดกว่าไงที่
ไม่ให้
เอา
เอาเขียวสีน้ำเงินหมดเลยสีน้ำเงินหมด
เรียบร้อย
เอ้ยขอหน่อย
เอาเอาเอา
แบ่งกันใช้แบ่งกันใช้แบ่งกันใช้
โอ้ย ไอ้ตังเอ้ย โอ้ กูบวกเลย เฮ้ย
ผิดอะไร
อะไร อะไรเอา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 
เออ
เอา เอา เอาไอ้ควายเอ้ย ฮ่า
ไปเปลี่ยนทำไมโอ้
ไม่รู้
ก็ตึงอยู่นะก็ตึงอยู่นะพี่ก็ตึงอยู่นะ
เดี๋ยวมึงได้โดนกูแดกแน่
ที่เด็กหมา
จะบอก กูแดก
หอมจริงๆ
ไม่เล่น
โด
ไอ้บวกหนึ่ง
นกูหมามาแล้วหมามาแล้วว่าจังหวะนี้หมาต้องมาแล้วนี่
ไอ้บวกหนึ่ง
หมาต้องมาแล้วหมาต้องมาแล้ว
เฮ้ย
หมา
มันไม่มีน้ำเงินมันไม่มีน้ำเงิน
ต้องมาแล้วหมาต้องมาแล้ว เอาจัดไป มันต้องอย่างนี้
ไปบวกหนึ่ง
เอายังไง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 เอาโอ้โหอะไรวะ
เอา
เอายังไงครับน้องเอายังไงครับ อ้าวอ้าวนั่นนั่น
อ้าว
นั่น นั่น
เอ้า
เฮ้ย ไม่น่ากดเลยกูทำไมต้องกดมันนั้นวะกู
괜 찮 아. 괜 찮아요.
เว้ย กูเปลี่ยนทำไมวะ
ลอง
괜찮아.
ทำไมพวกพี่ไม่ใช่สมองเลยเหรอ
แม่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นสีอะไรน่ากดไปเลยเกมไวเกมไวไปเกมไวไป
เก็บไว้ก็บวกไปเก็บไว้ก็สับไป
ไวเกมไวเกมไวเกมไวครับน้องเกมไวครับเกมไวครับ
เก็บไว้
เกมไวครับเกมไวครับ
เก็บไว้
อ้าวเกมไวครับน้องอ้าวแล้วก็จั่ว
เยอะ
แล้วก็ จั่ว <laughs> นั่น
จริง
โอ้โหไอหอมชนะอีกแล้ว เอ้ยมึงได้ชื่อใหม่เนี่ยไอหอม
ๆของดีไม่ดีนะของดีไม่ดีนะ
เป็นสีอะไร ไอหอม โอ้
ไอ้เกมมันก็มีเวลาเยอะแยะมันคิดเมื่อไหร่ก็ได้
เอามา ไร อะไร เอานี่มาโดนกู เอาเฮ้ย กูก็บวกกูก็บวกงั้นกูก็บวก โอ้ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วอัน
หอมจริงๆหอมจริงๆ
ไว
เออมีคนเล่นบอลหนึ่งเลยกู
เอาห้าไปเลขห้าไป
ไม่ ไม่ไม่เล่น
พี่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 ไอ้วิน
นั่น นั่นมันเก็บไว้ใบสุดท้ายหนูพี่แม่ง อะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยกดผิด
ไม่รู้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 
ต้องอันนี้
ไม่รู้ ขอดูเล่นเลย
อ้าว
ผมไม่
มันไม่ควรมันไม่ควรสับพี่มันไม่ควรสับ
อ้าว
สลับได้
อ้าวงี้ก็แย่ดิครับ
เดี๋ยวมันสลับจริงว่ะ
เรื่องของมึงวะ
อ้าว
อ้าวจัว
มันบังคับอะ
อ้าว
อ้าวจัวจัวลง
โอ้ เป็นไงเนี่ย
ลง
ไอ้โอ้เปลี่ยนเลขกูอีก
จัวจัวจัว
ตัว
เอา
เอ้า
บวกสองไม่จบครับเอา
เอ้า
เอา เอากูจะเอ็นอยู่แล้วกูจะเอ็นอยู่แล้วพวกมึงสองคนนี่แม่งวู้
อย่าเปลี่ยนสีเลย
เฮ้ย
เมื่อไหร่พี่จะเปลี่ยนสีนี่พี่
เอา วาตากูเปลี่ยนดีกว่าเอาไป
ตัวเองกดเองใช่
กดสีผิดแล้ววะ อ้าวอ้าว
เอา เอา เอาไม่มี
อ้าวไม่มี
เปลี่ยนให้
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
เอา
ไม่มี
เอา
ไม่มี ไม่มี
อ้าวไอเจอรี่นี่แม่ง
เอา
ไอตังไปเอาเตามา
จับคุยไม่ใช่ข้ามนะ
กูเตรียมทอดกินเลยเนี่ยไอ้เจอรี่เดี๋ยวแซ่บๆไปเนี่ยฮะ
นี่นี่นี่ จั่ว <laughs>
เจ้า
นี่เออกลับไปเล่น
เอาไปเอาไป
เอาไป
ลงบวกไปเอา
ไป ไอ้เหี้ยไม่มีสี
เฮ้ย
ไม่เล่นครับ
ให้เล่น
เอ้า
เอา
อ๋อ
ไม่เล่นครับ
เอาจั่ว
ไม่เล่นครับ นั่น
อ๋อ
เป็นไงเป็นยังไง
ต่อจากหนุ่มกูจะแดกหมาต่อแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
กูจะแดกมึงอะ
มา
เฮ้ย
ของคนขายไหมพี่
เฮ้ย เฉียว เฉียว เฉียว
<laughs>
มึงรีบอ่ะไอ้หนูไอ้หนูวันนี้มันรีบ
ไม่เล่น
ไม่จบเกมโดนกูแดกแน่
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย
หนูมัน
ไอ้ตังไปเอากระทะมา
เอากันไม่ยากหรอกคนที่พ่อมึง
โดนกูทอดแน่
อ้าวไม่เล่น
ไอ้หนูเชี่ยนี่เล็ก
แล้วเรา เล่นเลยไง
ไอ้ อ้าว
แล้วเราเล่นอีกรอบไง
อ้าวอ้าว อ้าว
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 อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าว
อ้า
อ้าว
วไอ้ตังไปเอารถดีมา
กูพร้อมคุกแล้ว
กูพร้อมแล้ว ไอ้ตังเอามันไปทอดเอามันไปทอดตัง ตัง
ไอ้เหี้ย
เอามันไปทอด เอามันไปทอด
หาสาร
เอามันไปทอดในนี้
กูจะมันไปผัดเผ็ด เยอะไม่มี
แล้วกินน้ำทำไม
ไอ้ตัง ไอ้ตังเอาพริกแกงมาตังตังเอาพริกแกงมา
ไม่ไหวเฮ้ย
กูไม่ไหวละ
เฮ้ยไปกะเพราไปดิ
ไปผัดกะเพราหนู
บวกหนึ่งเลย
แซ่บ ไปตาสุดท้ายมาตาสุดท้ายมาโอเค
มา
มา
เจ๊
มาดิ
เกมไวแล้วมาตาสุดท้าย
ไป
ไป
เอาจัดไปจัดไป จัดไป
จะไป
เกมไว มา
อย่างเงี้ยไม่มี
ทำไมจวดกันรัวๆวะ ทำไมจวดรัวๆกันวะ
เอาไหม เอาไหม
นั่น
หอมจริง
หอมจริงๆชนะครับผม โอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม